เนี่ยฉีดยังไงก็ไม่ยุบแล้วนะลูกเราจะต้องเอา มันออก เราใช้ครีมอะไรบ้างอะลูกมันเป็นหัวแบบเม็ดเล็กๆแบบเหมือนหนูแพ้แพ้อะไรสักอย่างมันเป็นหัวหัวหนองเม็ดเล็กๆจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่นะเป็นเม็ดเล็กๆ
อืมหนูใช้เจลแต้มสิวซองฟ้าของซิเมค่ะ
เนี่ยมันเป็นแบบเม็ดเล็กๆอะลูก มันที่คางก็เป็นเม็ดเล็กๆเต็มเลยลูก เป็นเม็ดเล็กๆแบบมันเกิดจากถ้าแบบอย่างเงี้ยลูกมันเป็นแพ้ครีมแต่ไม่ถึงขั้นแบบแพ้สารสเตียรอยด์หนักมากนะมันจะเป็นสิวเม็ดใหญ่ๆก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็นสิวหัวหนองเม็ดเล็กๆแบบนี้มันเกิดจากการแพ้ครีมนะลูกหนูต้องสังเกตว่าเอ๊ะหนูใช้ตัวไหนแล้วมันถึงเป็นแบบนี้นะคะต้องหยุดใช้ลูก เนี่ยไม่เป็นเม็ดเล็กๆ ที่หน้าผากเนี่ย
แต่งหน้านี่เกี่ยวไหมคะเพราะว่าที่หนูใช้มันไม่ได้มีครีมเลยอะค่ะ
ไม่มีครีมบำรุงเลยเหรอคะ
เป็นเจลแต้มสิวลดรอยแล้วก็มอย เอ้ยเป็น
อืม
sleeping mask ค่ะ
โอ้ sleeping mask นี่บางทีตัวดีเลยนะลูกถ้าเรา
อืม
มันมันจะเกิดการอุดตันได้ถ้าเกิดว่าตอนเช้ามาแล้วหนูล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าอย่างเงี้ยบางทีมันออกไม่หมดพวก sleeping mask เนี่ยนะออกไม่หมดก็จะเกิดการอุดตันได้เพราะฉะนั้นถ้าหนูจะทาครีมหรือ sleeping mask ก่อนนอนอ่ะตอนเช้ามาหนูต้องล้างหน้าด้วยโฟมด้วยนะคะมันถึงจะสะอาดหมดจดเนาะเพราะตอนเรานอนมันก็เกิดคราบไคลสิ่งสกปรกแล้วก็มันทำให้ครีมเนี่ยอุดตันแล้วก็ทำให้หนูเป็นสิวอุดตันได้นะคะ และบริเวณหน้าผากของหนูเป็นขนด้วยเนาะถ้าให้ดีเนี่ยมาเลเซอร์เอาขนออกแล้วมันก็รูขุมขนจะกระชับลงเล็กลงก็จะลดการอุดตันได้ขึ้นนะคะ